สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Toirlab ครับวิดีโอนี้นะครับเป็น Rhino and Grasshopper Let's Model 10 นะครับ Diamond Community Center นะครับสำหรับโครงการนี้นะครับ สถาปนิกก็คือ Vo Tong Nghia Architect นะครับ แล้วก็เป็นสถาปนิกที่มีชื่อเสียงใน ด้านการทำไม้ไผ่นะครับผม สำหรับโครงการนี้นะครับ เราจะแบ่งเป็น 3 part นะครับ part แรกจะเป็นการสร้างตัว base curve geometry นะครับ ในการสร้างฟอร์มตัวเห็ดอันนี้ขึ้นมา part ที่ 2 นะครับ จะเป็นตัวการสร้าง curve ทั้งหมดนะครับ จะเป็นตัว curve ที่เป็น spiral curve ต่างๆ ที่เราจะมาสร้างเป็นตัวไม้ไผ่กัน ส่วน part สุดท้ายเราจะเอา curve นี่แหละครับ มาทำเป็นตัวไม้ไผ่กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยครับ นะครับ เรามาเริ่ม part แรกกับตัว Diamond Island Community Hall ของ v o t o n i Architects กันนะครับ part นี้นะครับเราก็จะมาเน้นไปที่การสร้างตัว curve หลักกันก่อนนะครับ เป็นตัวเนี่ยครับ curve หลักที่เราจะมาสร้างกันนะครับ จะเป็น curve นี้นะครับ curve ตัว base ของมันก็คือเป็นตัวเนี่ยครับ shape หลังคาตรงนี้ โดยเราจะใช้ วงกลมนะครับ เป็นส่วนๆเพื่อสร้าง shape นี้ขึ้นมานะครับ สำหรับหลังคา แล้วก็ส่วนข้างในนะครับ โครงตึกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะใช้วิธีเดียวกันคือสร้างวงกลมนะครับ แล้วก็ สเกลนะครับ ให้มันไม่เท่ากัน เพื่อให้มันเป็นรูปทรงนี้ขึ้นมานะครับ สำหรับ part แรกเราจะทำประมาณนี้ ส่วนโครงสร้างให้เดี๋ยวขอเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ ตัวโครงสร้างก็จะประมาณนี้ เราก็จะมาสร้างตัว curve หลักกันก่อน นะครับ ก็เปิด Grasshopper ขึ้นมานะครับปุ๊บ อันดับแรกนะครับ เราจะมาสร้างวงกลมกันก่อน ซึ่งเป็น curve หลักตามในหน้า ในรูปแปลนของตัวตึกนี้นะครับ ก็จะเรียกวงกลมออกมานะไปที่ curve นะครับ circle นี้ รัศมีนะครับ ผมใส่ที่ประมาณ 10 เมตรละกัน 10.00 นะครับ ลองดู ตอนนี้นะครับได้ละตัววงกลมอยู่นี้นะครับ แต่ว่า ไปที่ front ตัวความสูงของมันนะครับ ผมอยากย้ายขึ้นมาอยู่ตรงขอบของตัว ชายคาของมันพอดีนะครับ ผมอยากได้ วงกลมแรกของเราเนี่ยมาอยู่เส้นนี้ เพราะฉะนั้นผมจะ move ตัววงกลมนี้ขึ้นมา หรืออีกที่นึงนะครับ ผมจะ เปลี่ยนค่า plane ตรงนี้นะครับ ให้มาอยู่ตรงบริเวณตรงจุดๆตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเรียก plane ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่ง plane ตรงนี้เนี่ยมันเป็น default x y นะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถใช้จุดแทนได้ ก็ไปที่ vector นะครับ แล้วก็ construct point แล้วก็ความสูงตรงนี้นะครับ ผมวัดแล้วประมาณที่ 1.65 นะครับ ก็จะใส่ 1.65 เข้าไปนะครับ แล้วก็จิ้มไปที่ plane เราก็จะได้นะครับว่าตรงเนี้ยมันอยู่ตรงขอบชายคาพอดี ซึ่งตัวเหมือน 10 เมตรเนี่ยมันจะไม่พออยู่นิดนึง เพราะฉะนั้นผมก็อาจจะปรับเพิ่มนิดนึงนะครับ ตัวตรงนี้อาจจะเป็น 11 ละกันนะครับ แล้วก็ที่คำสั่งขึ้นมาโอเค แล้วก็อาจจะประมาณนี้ละกันครับ ซึ่งเป็น 10.1 นะครับ ซึ่งผมก็ตั้งชื่อ curve ตรงนี้อันแรกของเรานะครับ ว่าเป็น start curve แล้วกันนะครับ ผมขอ display เป็น fancy y กับ full name นะครับจะได้ชัดๆ ต่อไปนะครับเราก็จะ populate นะครับ หรือ copy ตัวเส้นพวกนี้นะครับขึ้นมานะครับ จากเราได้มีเส้นนี้แล้วนะครับ เราก็จะสร้างเส้นนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ จนถึงความสูงตรงนี้ครับของจุดสุดยอดของตัวหลังคานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ซึ่งเราก็มีสองคำสั่งที่ใช้ได้ถูกครับ ก็คือ series กับตัว range ที่จะสร้างตัวเลขที่เราจะ copy มันขึ้นไป แต่เนื่องจากนะครับเรารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเราจะให้มันจุดอยู่ที่ประมาณตรงนี้ เพราะฉะนั้นการใช้ range จะเหมาะสมกว่านะครับ เพราะว่าเรามีระยะตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วเราก็แบ่งมันนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องการนะครับเหมาะกับการใช้ range มากกว่า series นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเรียก range ออกมา ไปที่ set นะครับ sequence แล้วก็ range ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่ step นะครับ step ผมลองนับดูก่อนนะครับ ไม่แน่ใจมีกี่อัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14มีทั้งหมด 14 curve นะครับ ผมก็จะพิมพ์ 14 ไว้แล้วกัน 14 นะครับ แล้วผมก็จะตั้งชื่อมันนิดนึงค่าพารามิเตอร์นะครับ ผมจะใส่ให้มันเป็นสีเหลืองนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ แล้วนี้ก็จะเป็น number of curve นะครับ พอ curve ก็ horizontal curve นะครับ curve แนวนอน จิ้มไปที่ step นะครับ ส่วน domain นะครับ เราจะขอวัดนิดหนึ่งแล้วกัน di นะครับ ตอนนี้นะครับเราต้องสูงขึ้นไปประมาณ 8.529 นะครับ เพราะฉะนั้นผมอาจจะลองสร้างโดเมนขึ้นมาก่อนแล้วกัน construct domain นะครับ ตัวนี้ อยู่ตรงที่ mat นะครับ domain แล้วก็ construct domain ตัวนี้ จิ้มเข้าไปที่โดเมนนะครับปุ๊บ แล้วก็เราบอกว่าตัวล่างสุดของเราจะอยู่ที่0ครับ start ที่ 0 แล้วก็จบที่ 8.529 นะครับ จิ้มเข้าไป หรือ 8.5 เลยก็ได้ครับ ง่ายๆ ไม่ซีเรียสนะ แล้วเราก็ได้ตัวเลขนะครับ ว่าไอตัว curve เนี่ยจะ copy ขึ้นไปอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วเราก็ใช้คำสั่ง move นะครับ แล้วก็ เนื่องจากตรงนี้นะครับ หลังจาก range แล้วมันเป็นตัวเลขถูกไหมครับ เราต้องการเป็นเวกเตอร์นะครับ เพื่อใช้กับ motion ตรงนี้ เราก็จะเรียกเวกเตอร์ z ออกมานะครับ แล้วมันคลิกนะครับ แล้วก็พิมพ์ z พอเรียก unit z ออกมาปุ๊บ จิ้มไป นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวแต่ละชั้นของเส้นนอนแล้วนะครับ แต่ เราจะเห็นว่านะครับ แต่ละเส้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงตำแหน่งที่เขาได้ดีไซน์ไว้นะครับ เนื่องจากตอนนี้เราแบ่ง จากนี้ถึงนี้ถูกครับถูกป่ะครับ เราแบ่งเท่าๆกัน แต่ของเขานะครับจะแบ่งไม่เท่ากันนะก็คือจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้อาจจะใหญ่หน่อย แล้วอาจจะค่อยๆเล็กลง ตาม step ขึ้นไปนะครับ จนถึงยอด เพราะฉะนั้นตัว range ธรรมดานะครับ จะใช้ได้ไม่เต็มที่กับตัวนี้นะครับ เราจะต้องใช้ตัว คำสั่งอื่นมาช่วยนะครับ ก็คือเราจะใช้คำสั่ง graph mapper นะครับ ซึ่งเป็นคำสั่งที่ช่วยในการกระจายตัวของ ตัวเลขพวกนี้ครับ ช่วยเกลี่ยในแบบที่มันไม่ต้องแบ่งเท่าๆกันก็ได้ เพราะฉะนั้นผมจะเรียก graph mapper ออกมาครับซึ่ง graph mapper ปกตินะครับมันก็ใช้กับตัว range อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าจะใช้กับ graph mapper นะครับ แต่ถ้าจะใช้กับ graph mapper นะครับ range เนี่ยมันควรจะเป็นโดเมน0ถึง1นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดโดเมนไม่เป็น0ถึง1เนี่ย เราจะต้องแก้เข้าไปที่ตรงตัวกราฟตรงตัว graph mapper ตรงนี้นะครับคลิกขวานะครับ เปลี่ยน graph type ตอนนี้เป็น Bezier ไปก่อน แล้วก็ตรงนี้นะครับ0ถึง1เนี่ยครับ0ถึง1ตรงนี้มันคือโดเมนของ graph mapper แต่ถ้าเกิดโดเมนของ range เนี่ยไม่ใช่0ถึง1เราก็ต้องกลับเข้าไปคลิกค่าแล้วก็แก้ตรงนี้นะครับ ซึ่งปกติผม ไม่มีใครทำกันนะครับ เราก็จะ keep ค่าโดเมน ของตัว graph mapper เนี่ยไว้ที่0ถึง1ตลอดนะครับ แล้วก็ step นะครับ ก็ไอตัวนี้แหละครับจิ้มเข้ามาปุ๊บ เราจะเห็นว่านะครับ หลังจาก graph mapper แล้วตอนนี้ยังเป็น แบ่งเท่าๆกันอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราลองเช็คดูเหมือนกัน เป๊ะๆถ้าเกิดอันนี้ผมเอาตัวนี้ออกไปก่อน นะครับ ก็คือตอนนี้ตัว ธรรมดากับ graph mapper เนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆถูกไหมครับถ้าเกิดลองเป็นแบบแบ่งแบบง่ายๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดผมเริ่มดัดตัวนี้นะครับ เห็นว่าตัวเลขมันจะเปลี่ยนไปละ แปลว่าแบ่งแต่ละช่วงเนี่ยมันจะไม่เท่ากันแล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าตัวหน้าตากราฟตัวนี้ครับจะเป็นยังไงผมไป 14 เท่าเดิมก่อน แต่จะเห็นว่าถ้าเกิดเราใช้เนี่ยครับ0ถึง1มันก็จะขึ้นมาแค่นี้ถูกไหมครับ สิ่งที่ต้องการเราต้องการเป็น0ถึง 8.5 นะครับ เราจะใช้คำสั่ง Demap number ก็ได้นะครับ แต่เนื่องจากตรงเนี้ยมัน start ที่0เหมือนกันแต่เราต้องการที่จบที่ 8.5 เพราะฉะนั้นเราก็ถ้าเกิดเราคูณตรงนี้ครับด้วย 8.5 มันก็จะ เปลี่ยนตรงนี้โดเมนทั้งหมดเป็น 8 ถึง เอ้ย เป็น 0 ถึง 8.5 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมจะใช้คำสั่งคูณง่ายๆนะครับ multiply ปุ๊บ แล้วก็ความสูงที่เราต้องการนะครับที่นี้คือ 8.5 ตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็ไปจิ้มที่ตัว unit z ตรงนี้นะครับปึ๊บ อะไรนะครับ เห็นนะครับว่ามันไม่เท่ากันละ แต่ว่าตัวกราฟตรงนี้ยังไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะบิด ดักกราฟตรงนี้นะครับ ตอนนี้มีกี่อันนะครับแป๊บนึง มีทั้งหมด 15 นะครับ แต่ต้องการ 14 นะครับ เพราะฉะนั้นตัว number ตรงนี้มันจะต้องเป็น 13 นะครับ เพราะว่าเวลา range เนี่ย ตัว step เนี่ยมันจะหลังจากคำสั่ง range ออกมาเนี่ย ตัว number มันจะเพิ่มขึ้น 1 อันนะครับ เพราะฉะนั้นเรา ต้องใช้ 13 ตรงนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับเห็นว่ามันปรับได้ค่อนข้างลงตัวมากขึ้นนะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะครับ โอเค ชึบตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับว่าแต่ละความสูงของตัว curve แนวนอนนะครับ ทั้งตัว roof นะครับ แล้วก็ตัวตึกของเรานะครับ เพราะฉะนั้นผมจะนี้จะตั้งเป็นเรียก curve ออกมานะครับ ตั้งชื่อว่าเป็น hall base curve นะครับ ต่อไปนะครับ ได้ตัวตรงนี้ละเราก็จะทำการ scale ให้มันเป็นรูปเห็ดนะครับ อันดับแรกเราจะทำข้างนอกก่อนแล้วกันตัว roof ก่อนนะครับ เราก็จะเรียกคำสั่ง scale ออกมาถูกป่ะครับ scale นะครับ ใช้ scale ธรรมดานะครับ ตัวนี้ นะครับ มันมีหลาย scale นะครับ scale nu scale อื่นๆนะครับ แต่เราจะใช้ scale ธรรมดาตัวนี้นะครับ แล้วก็จิ้ม geometry เข้าไปนะครับ แต่จะเห็นว่า ตัว geometry เนี่ยครับ มันกลายเป็นมัน scale ลงไปอยู่เป็นรูปประหลาดๆตรงนี้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากเราให้มัน center มันอันเดียวตัวครับ แปลว่าทุกๆอันเนี่ยมันจะ scale ลงไปที่ 0 0 เหมือนตัว start reference ของมันจะเป็นที่ 0 0 เพราะฉะนั้นเราต้องหา center ของการ scale ให้ทุกๆ curve ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็คือ center ของ curve นั่นแหละ ก็คือใช้คำสั่ง area ก็ได้นะครับผมก็เรียก area ออกมานะครับ ซึ่ง center ของมันก็คือ centroid จิ้มไปตรงนี้นะปุ๊บ เสร็จละ ส่วน factor นะครับ สมมติว่าตอนนี้เป็นจุด5อยู่ เพราะฉะนั้นก็จะย่อไปครึ่งหนึ่งทุกอัน ซึ่งเราก็ต้องการการ scale ที่ไม่เท่ากันถูกป่ะครับ เราก็ต้องใช้มุกเดิมครับ ก็คือตัว range กับตัว graph mapper นะมันจะก๊อปตัวนี้ออกมา ซึ่งตัว step ตรงนี้นะครับ ก็ผมจะ copy มาด้วยละกัน เพื่อให้ตัว definition ของเราดู clean นะครับ ลากมาใกล้ๆกันนะครับ เราจะได้รู้ว่าไอตัว step เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ไม่ใช่อยู่ลากไปแล้วกว่าจะ ต้องไปนั่งหาว่าไอ้เนี่ยลากถึงไหนอะไรครับถ้าเกิด definition เราใหญ่ๆนะครับ วิธีนี้ผมว่า มันทำให้เรารู้เลยว่าไอตัว parameter ที่เราจิ้มเข้าไปเนี่ยมันคืออะไร เสร็จแล้วนะครับ เราได้ละ เสร็จแล้วตอนนี้เป็น0ถึง1ถูกไหมครับ แล้วก็จิ้มไปที่ factor ปุ๊บ แต่มันจะขึ้น error นะครับ เพราะว่า ไม่สามารถ scale ด้วยค่า0ได้นะครับถูกเพราะตอนนี้เราเป็นนะครับ เป็น0ถึง1ถูกครับ เราก็สามารถ ดึงอันนี้นะครับ ขึ้นมานิดหนึ่งเพื่อไม่ให้เป็น1เอ้ยไม่ให้มันเป็น0ถูกไหมครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันสเกลได้แต่ว่าสเกลอีกทางนึง เนี่ยนะครับ เราก็สามารถไอ้ graph mapper เนี่ยเราก็สามารถดึงอีกทางหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นอย่างนี้ก็ได้ ประมาณนี้ แล้วก็เนี่ยครับดัดได้ แต่มันอาจจะลำบากนิดนึงนะครับผมว่า เพราะไม่ด้วยเลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดเนี้ยไม่ใช่1แล้วผมว่ามันควบคุมยากนิดนึง เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดผมจะปรับนี้ให้เป็น1แต่ว่าเนี่ยครับมันจะขึ้น error เพราะว่ามันเป็น0มันเป็น1ถูกป่ะครับ เพราะฉะนั้นผมจะ ใช้คำสั่งที่ชื่อว่า remap number นะเพื่อเปลี่ยนตัวค่าเนี่ยนะครับ ระหว่างตอนนี้คือโดเมนมัน0ถึง1ให้เป็นค่าโดเมนอื่นตามที่เราต้องการนะครับ remap number นะครับ จะไปอยู่ที่ mat นะครับ domain แล้วก็ remap number ตัวนี้ สิ่งที่มันต้องการนะครับ ต้องการ value ถูกครับ ก็คือ value เนี่ยก็คือชุดตัวเลขตัวนี้แหละ source domain นะครับ ตรงนี้คือ source domain source domain ตอนนี้เป็น0ถึง1อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องใส่นะครับ target ก็คือค่า จะให้ ก็คือค่าที่จะให้ตัวเลขชุดเนี่ย map ไปอยู่ มันให้มันสเกลไป เป็นค่าที่เท่าไหร่นะครับ ผมจะสร้าง ซึ่งตัวนี้มันต้องการโดเมน เราก็จะสร้างโดเมนขึ้นมานะ construct domain นะครับ ตัวนี้ จิ้มเข้าไปนะครับ ซึ่งตัว target แรกนะครับก็มันไม่ควรจะเป็น0นะครับ อาจจะเป็นจุด1 0เอาเป็นผมใส่เป็น 1.00 แล้วกัน จะได้ สไลด์ค่าได้ง่ายๆนะครับทั้งสองอัน แล้วก็จิ้มหลังจาก map แล้วนะครับ ก็คือค่านี้จิ้มเข้าไปที่ factor ซึ่งตอนนี้มันเป็น 1 ทั้งคู่พอค่าตัวนี้มัน map ออกมานะครับก็เลยกลายเป็น 1 นะครับ เป็น factor 1 หมดเลย เพราะฉะนั้นผมก็จะสไลด์ นี่ถ้าเกิดนี้เล็กลงนะครับ ให้โอ ขอให้ตรงนี้ก่อนละกัน มันกระพริบกระพริบนะครับ เราจะต้องอันนี้ นะครับ แล้วก็สมมติว่าประมาณนี้ แล้วก็ที่เหลือเราก็จะมาปรับว่าโปรไฟล์ในการสเกลเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งผมว่าอย่างเงี้ยมันจัดการง่ายกว่า อันนี้ก็จะเป็นตัว hall curve horizontal curve ของตัว roof ถูกไหมก็ roof hall curve นะครับ ต่อไปเราจะทำตัวข้างในด้วยเหมือนกันนะครับผมจะ unhide ตัวนี้ออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราก็จะทำเป็นรูป ตัว คล้ายๆโดมครับ ตัวนี้ นะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะใช้ตัว hall base curve เนี่ยครับ copy ออกมานะครับ ทำให้เส้นบางๆนะครับเสร็จแล้วก็ใช้ตัวชุดคำสั่งอันนี้อันเดิมแบบเดียวกันเลยครับ เราก็จะ copy อันนี้ออกมา copy ถึงนี้เลยล่ะ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับเราก็จิ้มตรงนี้ไป จะได้เหมือนกันครับ แล้วก็ดูค่าสเกลนะ สเกลยังไงดี โอเคประมาณนี้ ครับ เส้นชุดนี้คือเป็นนี้ผมให้อันเดิมอันอื่นไปก่อน แค่นี้นะครับ ก็อาจจะปรับตัว อันนี้อาจจะเล็กลงอีกหน่อยหนึ่งละกัน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปรับตัวหน้าตาคือ นี้อาจจะเป็นนี้ไปเลยนะครับ ชิดข้างล่างแล้วนี้ก็ประมาณนี้ แล้วเหมือนกับว่า ถ้าจะให้ดีนะครับ ตัว curve ชุดนี้นะครับ กับ curve ชุดนี้มันควรจะสูงไม่เท่ากันนิดนึง เพื่อจะให้เกิด gap นะครับ เพราะว่าตอนนี้ curve ชุดนี้เป็นอย่างนี้อยู่ถูกป่ะครับปึ๊บ แล้วก็ถ้าเกิด curve ชุดนี้อย่างเงี้ยแล้วมันไปชนกันเท่ากันพอดีเนี่ยหัว gap ตัวนี้มันจะไม่เหลือนะครับ เพราะฉะนั้น อันนึงเนี่ยมันควรจะสูงกว่า อันนึงควรจะเตี้ยกว่านิดนึงนะครับ ถ้างั้น ผมจะเปลี่ยนตรงนี้มันนิดนึงละกันนะครับ ตัวนี้ ก็คือตรงนี้จะเป็น base curve ของตัว roof ถูกครับ ถ้าจะเพิ่ม base curve ของตัว building นะครับ ผมก็จะเอาอันนี้มาละกัน นี่นะครับ ก็อันนี้ออกมา แล้วก็คูณค่าใหม่นะครับ อาจจะเป็นคูณที่ 8.00 ละกัน นี่นะครับ แล้วก็ move นะครับ copy นี้มา แล้วก็นี่นะครับ อันนี้ถูกป่ะครับถูกแล้ว แล้วก็จิ้มเข้าไปตรงนี้แทนครับแล้วก็จิ้มนี้ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเตี้ยกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้ใหม่ ก็ลองดูนะครับ ถ้าดูโอเคแล้วก็ตามนี้ไปเลยนะครับ ฟอนต์โอเค ก็จะเห็นว่ามันไม่เท่ากันนิดนึงอยู่แล้วอ๋อแต่ว่า ไอตัวของเราตรงเนี้ยมันควรจะเป็นของข้างในถูกป่ะครับไอตัวนี้ มันควรจะเป็นของข้างใน เพราะฉะนั้น เราจะปรับตรงนี้ใหม่ โอเค ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องโอเคสเกลใหม่นิดนึงนะครับ ปรับค่านิดนึง ประมาณนี้ สำหรับตัวข้างในนะครับ ตัวข้างนอก ต้องปรับค่าด้วยเหมือนกัน จะปรับนี้ โอเค โอเค ประมาณนี้แล้วนะครับอันนี้จะเป็น roof ของ ตัว roof ตัวครับ อันนี้จะเป็นของตัว building นะครับ ซึ่งมันจะไม่เท่ากันBLDG นะครับ building เรามี เส้นนอนนะครับ เราจะทำเส้นตั้งนะครับ ก็คือเส้น นี้นะครับ ของทั้ง หลังคาแล้วก็ของทั้งตัวตึกนะครับ เพราะว่าหลังคามันก็มีเช่นกัน เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยครับ ก็คือเส้นตรงหลังคามันก็จะมี เหมือนกันเส้นตรงนี้ ถ้าเห็นนะครับ ถ้ามองเห็น ปึ๊บเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตามตำแหน่งแนวเดียวกับตัวเสาของมันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาทำตัวที่ ทำตัวไหนก่อนก็ได้ครับทำตัวหลังคาก่อนก็ได้ นะครับ แล้วเราก็จะมาดูว่ามันมีเส้นตั้งทั้งหมดกี่อันนะครับ เอาอันนี้โอเค นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24นะครับ ก็คือมีทั้งหมด24เส้น ผมก็จะเรียก24ออกมาครับ แล้วใช้คำสั่ง divide นะครับ divide curve ตัวนี้ ตรงนี้นะครับ ก็ระวังนิดนึงนะครับ ตัว จำนวนเขาตรงนี้นะครับ ต้องเช็คนิดนึง แต่เนื่องจาก โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นเส้นที่ไม่ใช่เส้นปิดอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเราใส่เขาไป 24 เราจะได้ point 25 นะครับ แต่เนื่องจากเป็นเส้นปิดเนี่ย เขา24 แล้วก็ได้จุด 24 นะครับ แล้วเราก็ลองเช็คดู ว่ามันเรียงตัวยังไงนะครับ ก็เรียกตัวนี้ออกมา point list ตัวนี้นะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไป ไม่ใช่ point list ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ อันนี้นะครับ มันก็เรียงตัว เป็นวงนะครับ พอเราแบ่งวงกลมจุดที่เราได้ก็เรียงตัวเป็นวงนะครับ สีเดียวกันอยู่ใน branch เดียวกันนะครับ หรือใน list เดียวกัน เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราใช้คำสั่ง interpolate มันก็จะได้เส้นแบบเดิมถูกป่ะครับ เราเคยรู้กันมาแล้วว่า เนี่ยครับ มันก็จะเชื่อมเส้นนะครับ ที่อยู่ใน list เดียวกันเข้าด้วยกัน มันก็เลยได้เป็นเส้นวงกลมเดิม ถ้าเราต้องการ อีกแนวหนึ่งนะครับ อีกแกนหนึ่ง เราต้องการ เชื่อมไอ้21 เข้าด้วยกัน 22 เข้าด้วยกัน เราจะต้องใช้คำสั่ง flip matrix นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้คำสั่ง flip matrix เพื่อเปลี่ยนแนว เนี่ยครับ grid ในแนวนอนเป็น grid ในแนวตั้งแทนนะครับ แล้วก็ซึ่งอยู่ในนี้นะครับ set tree แล้วก็ flip matrix นะครับ แล้วก็ไปที่ data ปุ๊บ flip ปุ๊บ แล้วเราก็สามารถจิ้มมาที่ vertices แล้วก็สร้าง curve แนวตั้งขึ้นมาได้ นะครับเราก็ตั้งชื่อว่าเป็น อันนี้เป็น roof ตัวครับ เราตั้งชื่อว่าเป็น roof work curve นะครับ เหมือนกันนะครับ ทำแบบเดียวกันเด๊ะๆเลยกับตัว ตึก curve ตึกเหมือนกันนะครับ คือตัวนี้ซึ่งเขาเดียวกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเขาเดียวกันได้ โดยทั่วไปแล้วนะผมจะ เอา component number นะครับ เพื่อมาแปะไว้นะครับ เพื่อเวลาแก้หรือว่ามีอะไร แก้ไขเนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็ค่อยจิ้มมันออกไป นะครับมันนี้ จะง่ายกว่า ตอนนี้ตั้งชื่อมันว่า เป็น number of work curve นะ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ได้ทั้งอันนี้ได้หรือยังเอ่ย ผมขอเปิดนี่ก่อน โอเคนะครับ เราก็ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเป็นตารางละ อีกนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดดูดีๆนิดนึง เราต้องมีเส้นเชื่อมลงมาที่พื้นดินด้วยถูกป่ะครับ นี่ครับไอ้เส้นตรงเนี้ย เส้นเชื่อมมาถึงพื้นดินนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะต่อเส้นนิดหนึ่ง นะครับ ซึ่งเส้นที่เราจะมาต่อนะครับ ก็จะเป็นตัว building ถูกป่ะคือตัวนี้ไม่ใช่อันนี้เป็น building โดยที่เราจะ insert จุดนะครับ เพราะว่าตอนนี้จุดที่เรามีอยู่ นะครับ จุดศูนย์ไม่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวครับ ถ้าเกิดเราเพิ่มจุดศูนย์มาอยู่ตรงที่ ระนาบ 00 นะครับ เราก็จะสร้างเส้น ไอเนี้ยเริ่มจากข้างล่างขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะเอาจุดจุดหนึ่งนะครับ มา project ลงไปนะครับ ซึ่งต้องเป็นจุดศูนย์ตัวครับ ตามนี้ เพราะฉะนั้นผมจะ list item นะครับ เพื่อเลือกจุดศูนย์ออกมา ซึ่งจะเป็นตัวนี้ เนี่ยครับ ไม่ต้องเลือกตรงนี้นะครับ ถ้าเลือกตรงนี้เนี่ย มันจะได้จุดเห็นปะครับ จุดที่อยู่ใน list จุดที่ เป็นจุดแรกของ list ที่วิ่งเป็นวงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกตรงนี้ เราจะได้เลือกจุดแรกที่ list ที่วิ่งเป็นในแนวแกนตั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราใช้คำสั่งชื่อว่า project to c plane นะครับ สำหรับ อันนั้นใน Rhino นะครับ ถ้าเกิดใน Grasshopper มัน project เฉยๆนะครับ ซึ่ง plane เนี่ยมันเป็น default x y อยู่แล้ว ก็โอเคจิ้มไปนะครับ เราก็ได้จุดไปอยู่บน 00 นะครับ แล้วเราก็ insert ตัวจุดตรงนี้นะครับ เข้าไปในตัว list data ของตัวนี้นะครับผมจะใช้คำสั่ง จะใช้ insert ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมใช้ merge ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าเราใส่เข้าไปที่ตัวแรกตัวครับ แล้วก็แค่เอาตัวที่เราต้องการจะใส่นะครับ จิ้มเข้าไปที่ data ที่ 1 ส่วนที่เหลือก็จิ้มเข้าไป data ที่ 2 แล้วก็เช็คว่าไอตัว d1 กับ d2 เนี่ยครับ ชื่อเหมือนกันเป๊ะๆหรือเปล่า แล้วก็ result ออกมาเนี่ยมันเป็น เอาตัว n เท่ากับ เอาตัว n มาบวกกันหรือเปล่า อย่างเช่นอันนี้เป็น n เท่ากับ 1 n เท่ากับ 14 แล้ว result เป็น n เท่ากับ 15 เพราะฉะนั้นถือว่าถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่า อันนี้เป็น n เท่ากับ 1 อันนี้เป็น n เท่ากับ 14 ผลรวมออกมาก็ยังเป็น n เท่ากับ 1 n เท่ากับ 14 อยู่ แต่ว่าเรียงตัวแปลกๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ถูกนะครับ เสร็จแล้วได้ result ที่เราต้องการนะครับผมก็จิ้มไปตรงนี้ ก็จะเนี่ยเส้นตรงนี้ก็จะ เริ่มจากตัวพื้นนะขึ้นไปข้างบน โอเค เราก็ได้เส้นแนวตั้งครับ เส้นแนวนอน เป็น grid นะครับเดี๋ยวผมเอาเส้นทั้งหมดนี้มารวมกันก่อนนะครับ ซึ่งไอ้ curve พวกนี้นะครับเป็น main curve ที่เราจะไปทำงานต่อใน part ที่ 2 ต่อไปนะครับผมจะมารวมกัน เป็นที่ที่เดียวกันมันได้ดูจัดการง่ายนะเอาไว้ตรงนี้แหละคู่กัน ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับก็เป็น building เส้นนอนกับเส้นตั้งนะครับ building hall กับ building world นะครับ ส่วนนี้เป็นตัว roof hall กับ roof world นะครับ สำหรับ part แรกนะครับก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะ ถ้าเกิด อยากให้การสนับสนุนกับ Channel นี้นะครับ ก็รบกวนไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วเจอกันขอบคุณครับ